เส้นสวรรค์บันดาล ลายมือดีๆ มีเส้นดีๆ ที่ทำให้ชีวิตเจ้าของลายมือเนี่ยประสบกับความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดี มีผลประโยชน์รายได้นะคะ ร่ำรวย มีรายได้ดี มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู โชคดีนะคะ วันนี้จะนำเส้นที่เหมือนกับ เป็นพรจากสวรรค์นะคะ หรือว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ ดวงชะตา มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ เส้นวาสนาที่เริ่มต้นมาจากเนินจันทร์ เนินจันทร์เป็นเนินแห่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการ แล้วก็เป็นเนินแห่งการต่างประเทศ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์สามารถที่จะทำงานในต่างประเทศต่างแดน หรือไกลจากสถานที่เกิดของตัวเอง ในพื้นที่ที่ไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนได้ หารายได้ หาเงิน มีรายได้เข้ามาจากที่ที่ไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนหรือว่าต่างประเทศนะคะ วาสนามีกิ่งก้านสาขาแยกออกมาทางเนินพฤหัส ยิ่งส่งผลให้เจ้าชะตานั้นประสบความสำเร็จ มีโชคดี มีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีความเป็นผู้นำสูง มีลูกน้อง มีบริวารที่ดีที่เชื่อฟังนะคะ และ ส่งผลให้อาชีพการงานของเจ้าของมือนั้นประสบความสำเร็จ มีรายได้ที่ดีร่ำรวยค่ะ เส้นต่อไป วงแหวน ที่อยู่ตรง เนินพฤหัสเรียกว่า Ring of Solomon ใครที่มี Ring of Solomon หรือว่า เส้นที่โค้งมาแบบนี้ หรือจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะคะ เส้นนี้คือเส้นแห่งความสำเร็จ เรียกได้ว่า success line นะคะ เส้นความสำเร็จที่มาจากการทำงานหนัก การเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี และเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่น ดังนั้นความเป็นผู้นำนะคะ นอกจากพระเดชพระคุณแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะ ดึงความสนใจของคนอื่นได้ มีสติปัญญาความเฉลียวฉลาดในการที่จะโน้มน้าวหรือชักจูงจิตใจของคนอื่นให้คล้อยตามให้เชื่อถือได้ ดังนั้นจึงเป็นเส้นที่ มีจิตวิทยาสูง มีความเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของฌานนะคะ สติและปัญญา ชอบอาจจะเป็นคนที่โฟกัสกับบางเรื่องได้ดี แล้วก็ชอบทำสมาธิ ทำให้เป็นคนที่มีสติปัญญา สามารถที่จะเป็นผู้นำบริหารจัดการเก่ง แล้วก็สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจในจิตใจของคนอื่น รู้วิธีการที่จะชักจูง คนอื่นให้คล้อยตามในทางบวกได้นะคะจึงเป็นเส้นที่ทำให้เจ้าของมือนั้นประสบความสำเร็จนะคะ และเส้นพุทธนะคะเส้นพุทธคือเส้นของการทำธุรกิจนะคะฉลาดในเรื่องของการเงินฉลาดในเรื่องของการทำธุรกิจการลงทุนแล้วก็ฉลาดในการใช้วาจานะคะพูดจาเป็นเงินเป็นทองมีวาทศิลป์นะคะเจรจาติดต่อค้าขายประสบความสำเร็จนะคะมี connection ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่จะได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จจากการลงทุนจากการค้าขายค่ะ และเส้นชีวิตนะคะเส้นชีวิต ข้างๆเส้นชีวิตมีเส้นอุปถัมภ์นะคะเส้นที่อยู่ในเนินสุขแล้วก็ตีคู่ขนานมากับเส้นชีวิตลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นอุปถัมภ์คือเจ้าของชะตาเจ้าของมือจะเป็นคนที่โชคดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support อุปถัมภ์นะคะโดยเฉพาะคนในครอบครัวคุณพ่อโดยเฉพาะคุณพ่อนะคะอุปถัมภ์ค้ำชูหรือจะเป็นญาติพี่น้องในครอบครัวนะคะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของ การให้ที่อยู่อาศัยหรือว่า support ในเรื่องของการลงทุนค้าขายก็ได้นะคะดังนั้นใครที่มีเส้นแบบนี้นะคะอยู่ข้างๆเส้นชีวิตถือว่าโชคดีค่ะเป็นคนที่มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูหรือครอบครัวคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนั่นเอง เส้นวาสนา แล้วมีขีดขั้นแบบนี้กลายเป็นตัว X นะคะเรียกว่า Mystic X คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือที่อยู่ระหว่างเส้นสมองแล้วก็เส้น หัวใจนะคะแล้วก็มีกากบาทแบบนี้นะคะ มีกากบาทแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีค่ะ มือเนี้ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีพระเกศคุ้มครองนะคะแต่วันนี้จะพูดอีกรูปแบบหนึ่งว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะมีทั้งดีและไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีหมายถึงว่าคุณจะประสบกับความสูญเสียความผิดพลาดหรือปัญหาครั้งใหญ่นะคะอาจจะเสียเงินเสียทองเจอปัญหาต้องให้เสียอกเสียใจหรือว่าสูญเสียเงินทองนะคะมีปัญหาต่างๆที่เข้ามา เป็นสัญลักษณ์ที่คุณจะได้รับบทเรียนค่ะ หลังจากคุณได้รับบทเรียนอันยิ่งใหญ่จากปัญหาอุปสรรคความสูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียอกเสียใจก็ดีนะคะ หรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ หรือว่าจะเป็นการเสียเงินเสียทอง สูญเสียแบบไหนก็ตาม บทเรียนที่คุณได้รับนะคะ จะทำให้คุณนั้นเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็ฉลาดมากยิ่งขึ้น และหลังจากการสูญเสียนะคะ after the loss เนี่ย คุณจะพบกับ the big success ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นี่คือความหมายอีกด้านหนึ่งนะคะ ของกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ผ่านมาอาจารย์พูดบ่อยๆว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีข้อดีคือคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีพระเกศคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายอุบัติเหตุ หรือปัญหาทั้งปวงนะคะ คุณจะหลุดรอดรอดพ้น เปลี่ยนจากหนักกลายเป็นเบาได้นะคะ แล้วคุณก็จะมีโชคดีนะคะ มีเรื่องของโชคดี เรื่องของ ความสำเร็จ เรื่องของรายได้ เรื่องของ การเงินนะคะ ความมั่งคั่ง แต่วันนี้ที่พูดถึงก็คือ คุณจะได้รับบทเรียนอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วจากนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ หรือเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งทุกขลาภก็ได้ค่ะ หลังจากความสูญเสีย หรือหลังจากเรื่องแย่ๆ ความทุกข์ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จ นี่คืออีกความหมายหนึ่งนะคะ ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือว่าเรียกว่า Mystic X นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์สุดท้ายที่อยากพูดถึงนะคะ ก็คือ มีดาวอยู่บน เนินอังคาร สูงนะคะ เนินอังคารสูงคือบริเวณเนินนี้ เนินนี้นะคะ นี่คือเนินอังคารสูง การที่มีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่บนเนินอังคารสูงนั้นคือความโชคดี เพราะเนินอังคารสูงคือเนินอัจฉริยะ ความเก่งความเฉลียวฉลาดนะคะ จะบันดาลให้คุณนั้นมี ความสำเร็จ มีความร่ำรวย มีชื่อเสียง และมี อำนาจนะคะ ดังนั้นสัญลักษณ์รูปดาวที่อยู่บนเนินอังคารสูงคือจะได้รับอำนาจ มีชื่อเสียง และมีความร่ำรวยค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ อีกสัญลักษณ์หนึ่ง เส้นตั้งหรือ vertical line นะคะ ที่อยู่บนนิ้วนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อบนข้อล่างของนิ้วก็ตามนะคะ ที่เด่นชัดเลยขึ้นมาชัดๆเลย นี่คือเส้นเงินเส้นทองเส้นรายได้ที่ดีนะคะ คนที่มีเส้นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามแต่ต้องเป็นเส้นที่คมชัดนะคะ ก็จะเป็น คนที่หาเงินเก่งมีรายรับที่ดีนะคะมีเงินเข้ามืออยู่ตลอดหาเงินเก่งนะคะแต่ถ้าเป็นเส้นตัดแบบนี้คือการเสียเงินนะคะเสียเงินเสียทองนะคะ ดังนั้นใครที่มีสัญลักษณ์ดีๆนะคะเหมือนเป็น เส้นที่ฟ้าประทานสวรรค์สร้างสวรรค์บันดาลนะคะเส้นดีๆแบบนี้ก็ ดีใจได้เลยนะคะสำหรับเส้นดีๆสัญลักษณ์ดีๆที่ปรากฏอยู่ในลายมือที่นำมาฝากในวันนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะ ร่ำรวยนะคะมีหน้าที่การงานที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีโชคดีนะคะแต่ก็มาจากการกระทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเส้นวาสนาก็ดีนะคะหมายถึงการงานหมายถึงการลงมือทำงานนะคะ และเส้นความสำเร็จนะคะใดๆก็ตามที่ปรากฏอยู่ในมือนั้นก็อันเนื่องมาจากการทำงานหนักการมีความตั้งใจในการทำงานความขยันขันแข็งจึงจะส่งผลให้เจ้าของมือนั้นประสบความสำเร็จร่ำรวยมีรายได้ที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองได้มาจากการทำงานนะคะหรือแม้แต่มีคนอุปถัมภ์ให้ทำงานสำเร็จให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็ล้วนแต่เป็นการ ทำงานทั้งสิ้นนะคะดังนั้นถ้าอยู่เฉยๆก็คงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายแต่ถ้าลงมือทำงานอย่างจริงจังทำงานหนักก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยการที่มีเส้นดีๆนะคะคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ให้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ค่ะ แพ็กเกจการวิเคราะห์ลายมือนะคะ ก็จะมี2แพ็กเกจก็คือการวิเคราะห์ลายมืออย่างเดียวค่าครู690 บาทค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตานะคะทั้ง2มือเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะก็เป็นการวิเคราะห์ลายมือ กับโหราศาสตร์นะคะก็ค่าครูอยู่ที่990 บาทสิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตารวมถึงการ ผูกดวงด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเจ้าชะตานะคะและก็ สามารถถามคำถามได้5คำถามซึ่งคำถามนี้ก็จะตอบด้วยการดูลายมือและการทำนายด้วยการเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีประกอบกันนะคะสำหรับแพ็กเกจ ราคา990 บาทค่ะสำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะมีแพ็กเกจเดียวนะตอนนี้นะคะค่าครูอยู่ที่390 บาทจะครอบคลุมการทำนายถึง3เดือนพร้อมกับถามคำถามได้ 5 คำถามนะคะคำทำนายส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะโดยที่ผู้พยากรณ์ก็จะเพ่งจิตไปจับที่รูปนะคะของเจ้าชะตาที่ส่งมาพร้อมกับอธิษฐานจิตนะคะขอเป็นตัวแทนบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและเพ่งจิตไปที่รูปของเจ้าชะตาเพื่อเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะเป็นการสื่อพลังจิตในการที่จะจับไพ่แทนเจ้าชะตานะคะก็สามารถที่จะทำนายครอบคลุมนะคะ เวลา 3 เดือนพร้อมกับคำถามนะคะถามได้ 5 คำถาม ซึ่งการดูไพ่ทาโร่ก็เป็นศาสตร์ของชาวยิปซีนะคะที่มีสืบต่อกันมาเนี่ยนานกว่า 200 ปีแล้วค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ